มกราคม บริษัทส่งสินค้าให้บจก.ไทยเทรดดิ้ง ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งซื้อไว้ตามเอกสารเลขที่อ้างอิง 1001 และจัดทำใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้าณวันส่งมอบสินค้า เมื่อเราอยู่ที่หน้าเมนูหลักนะคะ เราจะเลือกระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะเลือกที่ Invoice สินค้า SRSI ค่ะ เลือก 1.2 ขายเชื่อ ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบ Running ให้นะคะ ส่วนวันที่เอกสารเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 12 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ กดโอเคค่ะ ลูกค้ารหัส ถ้าเราไม่ทราบเราจะใส่จุดและ Enter นะคะ จากโจทย์บอกว่าเป็นบริษัทบจก.ไทยเทรดดิ้งจำกัด เราจะเลือก C1 ค่ะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีกด Yes ค่ะ ค้นเอกสารอ้างอิง S ขออภัยค่ะ ค้นเอกสาร SO เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ เราจะเลือก ค้นระบุใบค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ถ้าเราไม่ทราบเราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ จะมีใบสั่งขายสินค้าที่จะอ้างอิงขึ้นมานะคะ เราจะเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ ยอดสิทธิ์สุทธิจะเท่ากับ 38,520 ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ค่ะ โดยเดบิต ลูกหนี้การค้า 38,520 เครดิตขายเชื่อ 36,000 เครดิตภาษีขาย 2,520 ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้ไม่ขอพิมพ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกด No ค่ะ